สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากิจพารวยคือเก่าเหมือนเดิมนะจ้ะมื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี่พี่น้องจดไว้เลยค่ะคอคนค้นศูนย์งวดที่แล้วเขาเก้าแปดเนาะจ้ะงวดนี้มาตามต่อเลขเด่นอยู่ที่เจ็ด เก้าห้า สี่สามหนึ่งเนาะค่ะ อ่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้สองตัวเพิ่นก็มีเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอคอคนค้นสูตรได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมากระจังจวดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ชอบค่อยพิจารณาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสีเจดกันเองว่าสั่นแนวทางตำลาวคนสีเจดเบิ่งค่ะพี่น้องคะว่าเพิ่นให้หยังมาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าอ่ามื้อนี้ หกศูนย์ หกหก หกสี่ ศูนย์สี่ หกแปด ศูนย์หกแปด ศูนย์หกสี่ ศูนย์หกหก หกแปด ศูนย์หกแปด ศูนย์หกสี่ ศูนย์หกหกพี่น้องสามตัวและอันนี้เพิ่นก็น่าจะเน้นหกหกกันเนาะพี่น้องเนาะหกแปด หกสี่ หกหก เอ่อแต่ว่าข้างล่างเพิ่นเน้นหกศูนย์ตัวเดียวได้พี่น้องเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ เน้นหกศูนย์ตัวเดียวได้พี่น้องเนาะเนาะ เอาพิจารณาเป็นแนวทางอันนี้คือแนวทางสามตัวบนค้นสีเกตเนาะพี่น้องเนาะ มากระจังแคปหน้าจอน้ำเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมีเนาะพี่น้องเนาะแอดมีเพิ่นให้มามาเบิ่งค่ะแอดมีบอกว่าแนวนี้ล่ะมื้อนี้ฟาดเก้าว่าซั่นพี่น้องจ้าเด่นอยู่ที่เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเก้า ศูนย์สามและเก้าศูนย์สาม สามตัวผู้ใดมักกะจังพิจารณานำเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะแอดหนุ่มลำชีว่าซั่นแอดหนุ่มลำชีบอกว่างวดนี้ฟาดสามอ่าสามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่พี่น้องจ๋าชุดสามโตแคปหน้าจอเลยเนาะยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ เอส เค อี เนาะค่ะเลขเด่นยายไพ่บอกว่าแนวทาง เอส เค อี นี่เขาดูอีหลีพี่น้องจ๋าเลขวิ่งเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าบนล่างงวดที่แล้วอ่าให้ศูนย์กับสองมาสองเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้สี่กับหกตัวใดสิมาพี่น้องจ๋ายายไพ่ฟาดหกหกให้เนาะพี่น้องเนาะ หกหกฟาดให้เลยพี่น้องมากระจวดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะอาจารย์เสน่ห์มื้อนี้อาจารย์เสน่ห์มีสองสูตร มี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 มาสองใบเนาะพี่น้อง เอ่อเพิ่นจะมาสองสูตรแต่ว่าแต่ว่ายายไพ่ว่า น่าจะเป็นสูตรเลขสี่อยู่กลางเนาะ หรือจังใดพี่น้องเอาแคปหน้าจอเลยจ้าพี่น้องจ้า สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งมีอยู่ เจ็ดโตอีกสูตรหนึ่งมีอยู่ห้าโตเนาะพี่น้องเอาพิจารณาเอาแคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้สำหรับแนวทางอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของหนูผีเนาะค่ะเนาะ ตำรามื้อนี้สามเก้าศูนย์ สามเก้า สามศูนย์ เก้าศูนย์เนาะค่ะมากระจังจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพลินเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะเน้นๆเลยว่าสั่นแอดนั่นแล้วว่าแปดหนึ่ง แปดห้า อ่าแปดหนึ่ง ห้าหนึ่ง สามหนึ่ง แปดเก้า ห้าเก้าและสามเก้าถ้าเป็นตัวร่องก็แปดสาม แปดห้า ห้าสามและแปดแปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาได้มื้อนี้เลขวิ่งไอตูนบ่มาเด้อมื้องวดที่แล้วไอตูนให้วิ่งเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้วิ่งไอตูนยังบ่มาค่ะพี่น้องค่ะ แต่มาเดี๋ยวจะแชร์ให้เนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มาเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่าเล่าดวงเดือนเนาะค่ะฟันเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดสาม อ่าเจ็ดสี่ แปดเจ็ดสี่สำหรับแนวทางของไอตูนเนาะค่ะไอไอตูนว่าซั่นสำหรับแนวทางของเล่าดวงเดือนอ่ากำลังสิหาแนวทางไอตูนให้ผัดว่าวไอตูนเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ตเนาะค่ะเนาะ เอ่อแอดอาร์ตไหมาเพิ่นบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะชุดเต็มแคปหน้าจอเลยพี่น้องสำหรับแนวทางของอ่าแอดอาร์ตเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดเรือรวยวสันเลขวินอยู่ที่สี่หกหนึ่งเก้าสองเนาะค่ะมีสี่หก สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่สอง หกหนึ่ง หกเก้า หกสอง หนึ่งเก้า หนึ่งสองและสองเก่าเนาะค่ะ มากับพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน เพิ่นบ่มีซื้อเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าตามเล่ามื้อนี้เด้อว่าซั่นเจ็ดหกสี่ เจ็ดเก้าสี่ หกสี่อ่าเจ็ดสี่และเจ็ดหกมักกะจวดว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้าตามเล่าปูปลาสาว่าซั่นงวดที่แล้วเขาแปดเก้าเนาะจ้างวดนี้เจ็ดสามหก เจ็ดสาม เจ็ดหกและสามหกมาบนล่างว่าซั่นพี่น้องเอามากระจังพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์มงคลชัยเนาะค่ะเด่นสี่กับหกเน้นสี่รองหกชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะพี่น้องจ้าเมื่อนี้เลขหลายได้พี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางแอดเดชาเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าหกสองเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าห้าสี่ หกสี่ อ่าเจ็ดสี่ หกห้า หกหกและหกเจ็ดว่าซั่นพี่น้อง มักจังใดกับพิจารณานำเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางเพิ่นให้มาคนค้อนถมว่าซั่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า เลขเด่นงวดนี้เด่นสี่เนาะค่ะพี่น้อง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด หกเจ็ด และเจ็ดแปด งวดนี้เด่นอยู่ที่สี่ว่าซั่นพี่น้องเนาะพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางแม่หนิงฝาดรวยลาว แม่หนิงไหมาเน้นอ่าเจ็ดสี่แปด สองตัวอยู่ที่แปดสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด และหกสี่เนาะค่ะ วิ่งรูดสี่กับเจ็ดระวังสี่ห้ากับเจ็ดหกเนี่ยเด้อพะนั่นพี่น้อง เอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีชื่อเด้พี่น้อง เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าแปดอ่า นี่เนาะพี่น้องเนาะแปดเก้าเนาะจ้ะเพิ่นให้มาแปดเก้าศูนย์งวดนี้เพิ่นบอกว่าแปดสี่เก้าสี่ว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะมักตัวใดก็จังจวดจาดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกพี่น้องค่ะแอดรัชนกมาแล้วเนาะเพิ่นบอกว่าวิ่งล่างศูนย์อ่าวิ่งล่างสี่วิ่งบนศูนย์ว่าซั่นเน้นสี่สอง สี่ศูนย์ สี่แปด สี่สองนี่เป็นตัวเน้นสี่ศูนย์และสี่แปดเป็นตัวรองเนาะจ้ะข้างบนเด่นศูนย์ฟันศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์สาม หกศูนย์สอง สองศูนย์สองและสองสามศูนย์สำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางละอันเด่นลางล่าวว่าสันแนวทางผลงวดที่แล้วเข้าเนาะจ้างวดนี้มาตามต่อเนาะค่ะเนาะงวดนี้ศูนย์กับหนึ่งตัวไหนจะมาว่าสันของแอดสมเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นตัวเดียวเด่นตัวเดียวงวดที่แล้วเด่นแปดมาแปดเก้าเนาะจากของลุงนินว่างวดนี้เด่นหกว่าสันเนาะพี่น้องเนาะหกมาหกอะไรดีว่าสันยายไพ่มาหกหกเนาะพี่น้องเนาะหกหกหกเจ็ดเนาะค่ะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเล่าอ่าแนวทางสามตัวเทิงเพิ่นเนาะจ้ะสามตัวบนแคปหน้าจอสองตัวมีเก้าเจ็ด เก้าเก้า ศูนย์เจ็ดและศูนย์เก้าเนาะค่ะอันนี้แนวทางของ เอช เจ พี เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างเนาะค่ะมีห้าสอง ห้าสาม หกสองและหกสามมักตัวใดจังพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะอ่าแนวทางของเมซูรี่เมซูรี่มื้อนี้ฟาดหนึ่งว่าซั่นอ่าหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด หนึ่งสามว่าซั่นในใจแม่ก็หนึ่งสามนี่แล้วถ้าเป็นเบิ้ลก็หนึ่งหนึ่งว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าโอ้ย อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ เอ่อแนวทางฟ้าหลังฝนว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะฟ้าหลังฝนเพิ่นให้มาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเอ่อเพิ่นให้มาเนาะค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า เอ่อลาวพัฒนางวดที่แล้วเจ็ดกับเก้ามาเก้าเนาะค่ะเนาะมาเก้าเนาะจ้ะ งวดนี้ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าศูนย์กับสองพี่น้องเอ้ยกะเจ้าจังแม่นอยากให้โฆษณาให้เนาะพี่น้องยายไพก็บ่กล้าเฮ็ดเด้อเตือนมาว่าหันสิสะดวกคุยบ่พะนะเพิ่นอยากให้สตอรี่ละห้าร้อยพุ่นเด้พี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางจับคู่ว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นให้มาแปดเก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะห้าหกเจ็ดพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัยสำหรับตำเล่างบหน่อยว่าซั่นศูนย์สี่ศูนย์หกตัวกันศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่และหนึ่งหกแนวทางของแอดสมัยงวดที่แล้วเขาตัวเลขแลนเนาะค่ะหกสองเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางฟ้าหลังฝนว่าสั่นมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาแนวใดเนาะจ้าพี่น้องจ้าอ่างวดที่แล้วเพิ่นให้เขาเอ่อเลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องแปดหกสองงวดนี้มาตามต่อจ้าพี่น้องสามตัวมีวันที่สี่เนาะค่ะมีสามตัวสองตัวงวดที่แล้วบ่ได้ลงให้เนาะจ้าพี่น้องงวดนี้มาตามต่อแคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะค่ะแปดแปดสองห้า แปดแปดสองเก้าอ่าสองเจ็ดแปดสอง เก้าหกสองเก้าเนาะค่ะมากระจวดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินบอกว่าเด่นสองกับหก สองหกศูนย์ สองหกเก้า เจ็ดเก้าสอง ศูนย์สอง หกศูนย์ หกแปด หกเก้า เจ็ดสอง และเก้าสองถ้าเป็นเบิ้ลกับหกหกว่าซั่นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันน่าจะเป็นแนวทางของแอดมายมแดงเนาะพี่น้องเนาะเด่นศูนย์กับหนึ่งฟันศูนย์ หนึ่งเก้าเออฟันหนึ่งว่าซั่นพี่น้องหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์เก้าเนาะค่ะแนวทางของแอดมายมแดงเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์มันหลายเนาะพี่น้องอย่าไปอ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเด่นอยู่ที่สี่และหกเนาะค่ะชุดเต็มแคปหน้าจอแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะเนาะมักกะจังพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นพี่น้องคะแนวทางของบารมีธิดาบารมีหนึ่งเก้า เก้าเก้าสามหกเน้นเก้าสามสามเก้าว่าซั่นถ้าเป็นเบิ่นก็สองสอง สามสาม สี่สี่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางพอเจริญศิลป์เนาะค่ะพอเจริญศิลป์บอกว่าหน่วยบนมือนี้เก้ากับศูนย์ว่าซั่นสองตัวอยู่ที่เน้นสามเก้า สี่เก้า สามศูนย์และสี่ศูนย์ เก้าสามศูนย์และเก้าสี่ศูนย์พอเจริญศิลป์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเมื่อวานก็วิ่งเข่าเนาะจ้าเมื่อวานเข้าหกวันนี้ห้ากับหกเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะจ้าเด่นห้า หก เจ็ดเนาะค่ะเนาะห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและเจ็ดสองพี่น้องจ้าไปกลับบนรางแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะค่ะมากะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้อง อ่าเพิ่นให้มาเลขเด่นงวดที่แล้วศูนย์สองสี่มาสองเนาะจ้ะงวดนี้สี่หกแปดโตใดจะมาว่าซั่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง เอาแนวทางอะไรเนาะนี่ตำไทยตัวนี้ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เกษตรนายาเนาะค่ะห้าสองสี่ ห้าสามสี่ หกสองสี่ หกสี่สามเนาะจ้ะโหลดสี่เนาะพี่น้องเนาะสองสี่ สามสี่ สี่สี่ สี่ห้าและสี่หกมักตัวใดกับพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องมื้อนี้ยายไพไปถ่ายบัตรประชาชนมาพี่น้องเขาเจ้าให้เบอร์ไปถ่ายโดนๆหาปีเทื่อนึงว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นให้ได้ไพ่ได้เอ่อบัตรคิวศูนย์หนึ่งหกเนาะจ้ะพี่น้องบัตรคิวที่ศูนย์หนึ่งหกเนาะจ้ะ ที่อ่าเกือบสิบปีพี่น้องจังไปถ่ายเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะอีกเทื่อนึงก็เอ่อ ตัวใดบ่จื่อบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ้ายมันหมอลำเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าหนึ่งสาม หนึ่งสี่ สาม อ่าสองสามและสองสี่พี่น้องชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีสองสูตรเนาะค่ะ โอ้ยจังแม่นอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ยต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำหน่อยเนาะแอดบักหำหน่อยว่ามื้อนี้ฟันศูนย์ ศูนย์สี่เน้นๆชุดวินอยู่ที่อ่าศูนย์สองสี่หกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงอ้วนเนาะค่ะน้าอ้วนบอกว่าศูนย์สี่ ศูนย์สาม หนึ่งสี่ หนึ่งสามอันนี้คือตัวเน้นเนาะค่ะศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ ศูนย์ศูนย์สี่ สองเทื่อผลได้พี่น้องแล้วก็ศูนย์หนึ่งสี่เนาะค่ะ นึกว่ามันแย่ไอ้ไพ่อ่านผิดนึกว่ามันแย่ไพ่ตาลายเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั้นพี่น้องคะ เป็นแนวทางแอลูกสายน้ำเนาะค่ะเพิ่นเน้นสองเนาะจ้ะสองแปด สองเก้า สองศูนย์ สามแปด สามเก้า สามศูนย์เนาะค่ะพี่น้องคะสองสองศูนย์ข้างล่างเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองและเจ็ดสามเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตามเล่าว่าสันพี่น้องคะมาเบิ่งเนาะจ้างวดที่แล้วเข้าล่างเก้าแปดว่าสันพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามและเก้าหนึ่งว่าสันเนาะพี่น้องตัวเน้นแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเจ็ดสองศูนย์สี่ ศูนย์สองศูนย์สี่ เจ็ดสองเจ็ดแปดพิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดนั่นว่าสั่นแอดนั่นให้มาเพิ่นบอกว่ารูดสาม หนึ่งสาม ห้าสาม หนึ่งสอง ห้าเจ็ด ศูนย์หกและหนึ่งหก ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนพี่น้อง แอดแพนแพนให้มางวดที่แล้วเพิ่นให้วิ่งหกโตเดียวแขนๆเนาะจ้ะมามาหกสองเนาะงวดนี้ฟาดสี่ว่าสั่นสี่อีหยังดีมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะสองตัวมาแล้วศูนย์สองสี่ ศูนย์สี่หกเนาะจ้ะเน้นสี่สองกับสี่หกแขนแขนฟาดสี่หลูดสี่จวดจาดไปโลดว่าสั่นแนวทางของแอดแพนแพนเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นฟันหกเพิ่นเน้นหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ หกเจ็ดเนาะค่ะหกหกหกเจ็ดสองเอ่อหกหนึ่งก็หกเจ็ดเนาะค่ะมาหกสองเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มเมืองเกินร้อยว่าสั่นแต่ว่าสาวเมืองเกินร้อยเป็นผู้อ่านเนาะพี่น้องเนาะฟาดหนึ่งว่าสั่นพี่น้องเน้นหนึ่งหกก็สองสี่เนาะจ้าสองโตเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะเลขหลายบ่ค่อยอ่านให้เนาะพี่น้องเนาะเลขเยอะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณงวดที่แล้วแปดเก้าเข่าเนาะจ้างวดนี้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดสองแปดและสองเก้าตัวไหนดีวะสันพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง เอ่อเฮาปิดท้ายด้วยแนวทาง แนวทางของอาจารย์ท่านนี้เนาะค่ะเพิ่นให้มาเนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าเลขฝันว่าเลขออกหกหกว่าสั่นมักสี่โตเพิ่นมักเก้าศูนย์หกหกว่าสั่นพี่น้องพิจารณาได้คันมักแนวทางนำเพิ่นเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า